นี่ครับ วันนี้ก็จะมาอัปเดต การตัดใย ผ่านไป สี่วันนะครับ เปิดรูท่อไว้ครับนี่ ใส่ท่อ พี วี ซี ฝั่งนี้ แล้วก็เจาะ รูระบายอากาศด้านบน ฝั่งนี้ก็ นี่ครับ เจาะรูข้างๆเหมือนกันจะเป็นท่อน้ำ ไอ้ท่อพลาสติก ขวดน้ำเลยเนี่ยตัดปาก ก็เจาะรูฝั่งนี้ อันนี้ผมเจาะใหญ่ใหญ่ไปผมก็เลยปิดไว้แง้มๆไว้นะครับ นี่ก็ประมาณนี้ เราสังเกตดูว่าไอ้น้ำมันมันเยอะหรือไม่เยอะนะครับถ้าเกิดมันเยอะเกินไปเราก็ เปิดระบุรูระบายออก นี่เลยพามาอัปเดตครับ หลังจากตัดใยไปสี่วัน เริ่มมองสังเกตมองเห็นเป็นดอกเห็ดขาวๆออกแล้วนะครับข้างใน จะซูมให้ดูนะครับเยอะแยะเลยนะครับ เห็นไหมครับ ข้างล่างดินเนี่ย ที่ผมว่ามันมันจะเกิดในดินไหมในดินเพียบเลยแล้วก็ข้างบนเนี่ย มันเป็นตุ่มๆขาวๆครับเนี่ยเนี่ย นี่นี่ข้างล่างดินเนี่ยโอ้โหเพียบเลยครับขาวๆ นี่นะครับดอกเห็ดมันจะเกิดฝั่งนู้นก็มีนะครับ นั่นขาวๆครับ มันไม่ใช่รานะครับอันนั้นมันเป็นเห็ดเลยนะครับเนี่ยหัวเห็ด ดอกเห็ด เดี๋ยวไม่กี่วันก็ได้เก็บแล้วนะครับ นู่นฝั่งนู้นโตแล้วนะครับนู่นข้างในนู่นก้อนนู้น นี่นะครับ อัปเดต ตัดใยไปผ่านมาสี่วันแล้วนะครับ โอเคครับเดี๋ยว เก็บดอกเห็ดได้จะมาอัปเดตอีกทีหนึ่งนะครับ